ซาลาเปาอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ ไปให้สุดคลิปนี้อยู่ที่จังหวัดสงขลาครับ และนี่คือถนนนางงามฮะส่วนขวามือคือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา และนี่ครับพามาที่ร้านนี้ครับร้านเกียรติฟั่งโกยาวนะครับนี่จริง ๆ อยากจะพามากินสตูฮะแต่ว่ามาวันแรกก็คือร้านปิดส่วนมาวันที่2เนี่ยสตูหมดแล้วนะครับไม่ทัน ก็เลยนี่ฮะเมนูเด็ดของเขาอีกอันก็คือซาลาเปาหมูครับ มีทั้งลูกใหญ่และลูกเล็กนะ ก็คือราคาก็จะอยู่ที่ลูกใหญ่เนี่ย40 บาท ส่วนลูกเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ลูกละ 30 บาทนะครับ แล้วก็ยังมีไส้สังขยากับถั่วดำด้วยนะครับ อีกลูกละ 25 บาท แต่ว่าแอดไม่ค่อยถนัดกับ สายหวานเท่าไหร่ก็เลยเน้นไปที่ซาลาเปาหมูสับลูกใหญ่แน่นอนครับ เขาจะนึ่งร้อนๆแบบนี้ตั้งแต่เช้านะฮะ แล้วก็ช่วงบ่ายๆก็จะหมดแล้วต้องรีบมากันหน่อยนะครับ ส่วนไส้นี่ก็จะเป็นแบบหมูสับนุ่มๆนะฮะ ซอสเข้มข้นมากคือพอดีกับตัวแป้ง แป้งก็นุ่มมากๆนะฮะ แล้วก็ในนั้นเนี่ยจะมีไข่ต้มอยู่ด้วยแล้วก็มีกุนเชียงด้วยครับประมาณ 2 แผ่นนะครับบอกเลยว่าความเข้มข้นของรสชาติของไส้ฮะ มันพอดีกับแป้งที่เขาทำมามากก็คือ ไม่ได้แบบแป้งเยอะเกินไปอ่ะผมว่ามันกินพอดีหมดลูกอร่อยรสชาติพอดีอะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไปให้สุดด้วย